สวัสดีครับวันนี้พบกับผมพี่ดุก Channel เช่นครับวันนี้พามายิงปลาตอนกลางคืนครับนี่ครับอุปกรณ์ชุดเดิมครับ กับหน้ากากแล้วมากับรุ่นพี่ครับพี่มิกครับผมแล้ว ตากล้องผมครับ นี่ครับพี่แทบครับผม
ครับผมฝากช่องแท็บด้วยครับผมเป็นมาเป็นเบื้องหลังของช่องพี่ดุกครับ
ตอนนี้รุ่นพี่เราก็ไปเอา แว่นยิงปลา ไปล้างนะครับไปใส่น้ำยาล้างจาน เพื่อที่จะล้างหน้ากากของเราให้มันใสสะอาดแล้วก็อยู่ได้ทนนานนะครับผม เดี๋ยวติดตามชมครับว่าวันนี้เราจะได้ปลาอะไรมั่งจะได้เยอะได้น้อยแค่ไหนครับผม รอติดตามผม นี่ครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยครับด้านหลังของเราเลยครับนี่ครับกับเซียนนี่ของพี่มิตรครับผมรุ่นพี่ ที่ทำงานอยู่ปั๊มน้ำมันครับส่วนผมทำงานอยู่โรงน้ำแข็งครับผม ทำงานคนละที่ครับเวลาไม่ค่อยจะตรงกันนะครับวันนี้ก็เลยมาจัดสักหน่อยครับผม เราติดตามผลงานพวกผมว่าวันนี้จะได้ตัวไหม
ได้ครับตัวแรก อย่าเข้าใกล้สิครับ
พี่ดุกได้แล้วหนึ่งตัว เอาเลยพี่ใช้นี่
ดูฮะโคตรไก่ อย่าขว้างนะพี่ใส่กระเป๋าดีๆถ้าขว้างนี่เดี๋ยวมันจะนี่ เชิญครับเชิญครับ
ตัว1 กิโล
ตัว1 กิโล ได้ฮะอีกตัวหนึ่งฮะ นี่พานมิตรเราก็เอาเรื่องครับ
นี่ครับเมื่อกี้ครับ พี่แท็บของเรา
อุ้ย
เฮ้ย นี่นะครับพี่แท็บของเราเมื่อกี้ไม่ทันได้ถ่ายครับตอนผมยิงตรงนี้ครับนี่ครับปลานิลควบมันอยู่ด้วยกันเป็นควบผมเลยสอยนะครับ นี่ครับผม ไซส์นี้ทอดกรอบอร่อยมากครับ นี่ครับเก็บไว้ครับเก็บไว้ไม่เสียหายครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงหมายเด็ดครับตรงใต้สะพานขาดครับนี่ครับ
ทำไมคุณเรียกสะพานขาดครับ
เห็นไหมล่ะครับ นี่ครับ ทางไป โอ้ยไม่ได้พี่แท็บ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มาตรงนี้เหยียบตรงนี้ โดดอย่างนี้ครับโดด ไม่ลึกครับไม่ลึก นี่ผมก็ได้มาเติมน้ำยาไออุ่นครับผมนี่ครับ
ครับทางกด YouTube เขาไม่ได้ถ่ายลงครับ
ครับผมนี่ครับ
ก็เลยจำเป็นต้องถ่ายน้ำนะฮะ
นี่ก็เป็นปลา
ครับนี่ปลา
ที่ผมได้ แต่ เส้นทางเรายังไม่สุดครับนี่ครับน้ำเปล่า ครับผมไปกันต่อเพราะว่าจะได้เพิ่มไหมหรือว่าจะไม่ได้อีกเลยไปกันต่อผม นี่ครับได้มาอีกหนึ่งตัวแล้วผมนี่ครับผม
ส่องไฟฉายให้หน่อยครับ
นี่ครับผม ได้มาอีกตัวหนึ่งครับผม ลุยกันต่อครับว่าจะได้ไหม จะมีเพิ่มไหมครับลุยกันต่อ นี่ครับได้ไปอีกตัวครับผม ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ โยนไปให้พี่แคบเก็บครับ
จะเก็บยังไงวะ ไฟฉายข้างหนึ่งก็จับ โทรศัพท์ก็จับ
พักดิ
ไปยังอะไร
เอาข้างยังไงวะก็ยิงเลย
อะไร
ปลาดำอ่ะ
ไม่ได้ไม่เจอเยอะ
ตุ๊บไม่โดนด้วย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่เจอเยอะไม่ได้ยิน
นี่อันนี้เก็บให้หน่อย
ไหน
เนี่ยตายแล้วนะ ที่ยิงโดนเมื่อกี้นะเมื่อกี้ไม่ได้เก็บ
ที่ไหน
ตู้ในน้ำขุ่นเนี่ยตรงนี้เนี่ย จกลงไปเลย เจอไหม น็อกเอาแล้ว
เจอครับตอนนี้ เจอแล้วครับ ใครอยาก นี่ครับผมผลงานของผมคืนนี้ครับผมกับเหล็กเนี่ยครับผม มาดูว่าผมมันจะได้เยอะไหม โอ้ นี่ครับ ก็พอได้ตัวครับ พอได้ทอดพอได้ทำลาบครับผมนี่ครับ แล้วพบกับผมใหม่ EP หน้าผมจะพาไปลุยหมายไหนว่าจะได้เยอะหรือน้อยแค่ไหนครับผมแล้วติดตามฝากติดตามผลงานของผม EP หน้าผมแล้วเจอกันใหม่ผมสวัสดีครับ